สวัสดีนะครับ คลิปที่แล้วนี่เครื่องมันตัดไป มันบอกว่า พื้นที่เก็บข้อมูลไม่เพียงพอ เครื่องมันเต็ม ยังพูดไม่จบก็เลยอาจจะพูดต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ เราพูดค้างเรื่อง สุขาวดีใช่ไหมครับสุขาวดีก็คือว่านิกายสุขาวดีก็ เป็นไปตามพระสูตรสุขาวดีที่พระพุทธเจ้าสอนในระดับมหายานนะฮะในสายจีนนะครับสายจีน ก็เป็นนิกายใหญ่นิกายหนึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับ ก็สวดสมาธิภาวนาในพระอมิตาภพระพุทธเจ้านะครับทำสมาธิภาวนาในพระอมิตาพระพุทธเจ้าเพื่อที่ เวลาตายก็จะไปเกิดในสุขาวดีของพระพุทธเจ้า ในระดับมหายานสายจีนญี่ปุ่นนะครับ ต่อมาแตกเป็นนิกายย่อยอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่อง นิกายชินรันโทกะกักไกอะไรต่างๆฝ่ายญี่ปุ่นนะครับ ส่วน คำสอน หรือว่าบทปฏิบัติ เกี่ยวกับสุขาวดีเนี่ยในสายพุทธิเบตแล้วนะเป็นไม่ใช่มหายานนะกลายเป็นวัชรยานไปแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ทุกนิกายนิกายหลักในพุทธิเบตนะครับ ก็ ทั้งเป็นบทสวดบทปฏิบัติ ในระดับต่างๆนะครับ ก็ ในตำราที่เราเรียนกันอยู่เนี่ย ที่ผมนำมาเขียนก็จะมีคนพูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับการ บรรลุ พุทธเกษตรสุขาวดีแล้วก็จะมีอาการต่างๆของ ผู้ตายนะครับ หรือว่านักปฏิบัติขั้นสูงก็แล้วแต่นะถ้าใครจะบรรลุสุขาวดีเนี่ยจะมีลักษณะปรากฏให้เห็นหลายระดับนะครับ วิญญาณจะออก อาจจะออกทางศีรษะอะไรเงี้ยนะครับ คนทั่วไปถ้าจะไปลงนรกก็จะออกทางนี้ อันนี้เป็นคำสอนในสายทิเบตนะอาจจะพูด ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในพุทธิเบตนะครับ ทีนี้การบรรลุสุขาวดีเนี่ยนะครับ ในพุทธิเบตเนี่ย จะ มีทุกบทปฏิบัติ ทั้ง สุขาวดีของพระมิตรพุทธเจ้า แล้วก็สวดภาวนาบรรลุใน สุขาวดี พุทธเกษตรขององค์คุรุริมเชนะครับ องค์ปฐมสัมภวะนะครับในนิกายเกลุกอาจ จะนอกจาก การบรรลุสุขาวดีใน โดยเบสิกโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็จะเป็นของพระอมิตาพระพุทธเจ้านะครับ แต่ก็มีบทปฏิบัติหลายอย่างที่นำไปสู่พุทธเกษตรต่างๆ ที่นิกายหญิงมาของวัชรยานเนี่ยก็จะ สวดภาวนาบทปฏิบัติเพื่อพุทธเกษตรของครูริมโปเชนะครับพุทธเกษตรภูเขาทองแดงนะครับ อย่างหนึ่งครับแม้ก็มีทั้งสุขาวดีด้วยนะครับ ในสายเกลุกก็จะมีขององค์พุทธเกษตรองค์ทรงกปานะครับ ทรงกปา ผู้เป็นผู้ก่อตั้งนิกายเกลุก มันก็มีหลายพุทธเกษตรตามโดยหลักๆเนี่ยก็ จริงๆแล้วก็มีพระพุทธเจ้า5พระองค์ก็มี5พุทธเกษตรนะครับ ถ้าเราได้เป็นพุทธเจ้าเราก็มีพุทธเกษตรของเราเองนะครับ ใครก็ได้เป็นพุทธเจ้าก็จะมีพุทธเกษตรของตัวเองนะครับ อาการของคนที่จะบรรลุพุทธเกษตรครับมีหลายระดับนะครับในพุทธิเบตนะอันนี้จะเป็นวัชรยานแล้วนะครับพุทธยานแล้วแต่ที่อธิบายให้เห็นภาพอีกนิดหนึ่งก็คือว่า อย่างเช่นว่า บางคนก็นักปฏิบัติบางท่านนะครับอาจจะเป็น โยคีที่เป็นแต่งตัวเป็นคนธรรมดาไม่มีใครรู้ว่าเป็นโยคีเป็นนักปฏิบัติขั้นสูงนะครับ อาจจะเป็นคนธรรมดาเป็นทำงานในไร่ในนาหรืออะไรลูกจ้างลูกอะไรแล้วแต่นะครับ แต่ละพอเวลาตายเนี่ยนะครับ บางคนนะครับที่ระดับสูงหน่อยนะครับบางท่านนะ ร่างกายจะสลายไปเหลือแต่ เล็บ ฟันกระดูกอะไรนิดหน่อยนะครับร่างกายสลายไปเป็นสายรุ้งนะครับ อันนี้คือ ระดับบรรลุพุทธเกษตรสุขาวดีนะครับ บางทีอาจจะอยู่ในสมาธิภาวนา ที่เรียกว่าทุกข์ดำก็คือเป็นร่างที่อยู่ร่างผู้ตายร่างผู้วายชนและร่างผู้ ในถ้าเป็นวัชริยานเนี่ยเวลาพระอาจารย์ มรณภาพเนี่ยเราจะเรียกว่าท่านเข้าสู่มหาปรินิรวานะ หรือมหาปรินิพพานเหมือนกับพระพุทธเจ้าเลยใช้คำเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นการบรรลุพุทธภาวะ คือว่า อาจจะอยู่ในสภาวะสมาธิภาวนาอยู่3วัน7วันหรือกี่วันก็แล้วแต่นะทั้งในระดับที่ตอนตายอยู่นะครับก็มีหลายระดับนะครับนี่คือ การบรรลุพุทธภาวะ ส่วนบรรลุแล้ว บางท่านก็มีประวัตินะครับไปเข้าเฝ้าองค์คุรุริมโปเชอะไรนะ หรืออาจจะกลับมายังโลกมนุษย์เกิด ใหม่ที่เรียกว่าการกลับชาติมาเกิดเป็นพระ ลามะขั้นสูงเป็น ตุนโกหรือริมโปเชอะไรอย่างนี้นะครับนั่นอีกเรื่องหนึ่งในพุทธิเบตนะครับ บางท่านก็จะไม่มีประวัติก็คือหายไปเลยนะครับอาจจะไปเกิดเป็นคนธรรมดาหรือไปเข้าสู่พุทธเกษตร ไปอยู่ตรงนั้นเลยก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย หลักๆก็คือจะบรรลุพุทธเกษตรของพระอมิตภพุทธเจ้านะครับโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็จะเป็นกลายเป็นพระโพธิสัตว์ขั้นสูงบำเพ็ญบารมีต่อไปในโลกนั้นนะโลกทิพย์โลกอริยะ โลกของเรานี่เป็นโลก สัมสาราวัฏสงสารเป็นโลกแห่งความทุกข์อันนั้นเป็นโลกพระพุทธเจ้าเป็นโลกแห่งความสุขนะครับทุกอย่าง smooth หมดนะครับดีงามประเสริฐเลิศล้ำเหนือกำหนดนะครับเหนือจินตนาการนะครับอธิบายไว้หมดครับสวยงามยังไง ยังไงอะไรยังไง มีความสุขความเจริญไม่มีต้องมาเสียค่าเช่าบ้านแบบผม ไม่ <laughs> มีนะ ค่าเช่าหอพักอะไรเงี้ยไม่มี ไปอยู่เกิดไปก็มีบ้านมี เกิดในดอกบัวเป็นปฏิบัติธรรม โดยทั่วไปก็จะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้คำสอนอาจจะพูด ส่วนการกลับชาติมาเกิดการอะไรอย่างเงี้ย ผมอธิบายไว้เขียนไว้ในวิทยานิพนธ์แล้วก็ บทความหรือหนังสือ หรือ รวมอาจจะอยู่ใน วิชาพุทธิเบศผมด้วยนะฮะ อาจจะอยู่ในหนังสือด้วยที่พิมพ์ไว้ นั้นอธิบายไว้ได้ค่อนข้างละเอียดนะครับโดยเฉพาะในวิทยานิพนธ์นะยังไม่ได้พิมพ์เป็นหนังสือนั้นนะ ส่วนที่เป็นบทความเป็นหนังสือก็จะเป็นบทความฉบับย่ออีกทีหนึ่งนะครับ การกลับชาติมาเกิดเป็นยังไงการเวียนว่ายตายเกิดเคสของคนธรรมดาเคสของพระอริยะเป็นยังไงนะอีกเรื่องหนึ่ง แล้วก็ ประเด็นที่จะต้องรู้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า กำเนิด นิกายเซน คือ เคยมีประเด็นเรื่องนี้นะครับเคยมีผู้กล่าวอ้างว่าอาจจะเป็นฝรั่งแล้วก็มาเป็นคนไทยก็นำมา เขียนเป็นบทความหรืออะไรนี้นะครับ เผยแผ่หรือว่า อธิบายอะไรเพิ่มเติม ด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า ข้อกล่าวหาอย่างหนึ่งสำหรับเซนใน ไม่รู้ เป็นที่ศึกษากันในแวดวงวิชาการหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่ผมศึกษาเซนมาก่อนผมก็เห็นประเด็นนี้ก็คือว่า มีคนเชื่อว่านะครับว่า เซนเกิดจากพุทธกับเต๋ารวมกันกลายเป็นเซนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่การวิเคราะห์ของผมนั้นอันนี้เป็นการ ความเชื่อที่ผิดครับ พุทธศาสนานิกายเซนคือ พระพุทธศาสนาที่เกิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งสมบูรณ์ในตัวของมันเองนะครับ ถ้าบอกว่า พุทธกับเซนรวมกันเป็นพุทธกับเต๋าถึงจะรวมกันเป็นเซนอะไรนี่แปลว่าคำสอนนี่ ไม่สมบูรณ์และจึงมารวมคำสอนทีเดียละถีอะไรอีกนี่ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ถูกต้องนะเป็น มิจฉาทิฏฐินะครับ คำสอนของ พุทธ นิกายเซนเนี่ย สามารถทำให้ตรัสรู้ได้ที่เรียกว่าซาโตริ หรือเคนโชหรือซาโตริก็แล้วแต่นะครับระดับ ส่วนจะซาโตริหรือตรัสรู้ในระดับไหนนี่ จากมุมมองของผมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ แต่ในมุมมองของเซนก็อาจจะบอกสมบูรณ์สูงสุดนะก็ว่านไปนะครับ ทีนี้ ตามการมุมมองของผมก็คือว่า เซนเนี่ยนะครับไม่ใช่เกิดจากพุทธกับเต๋ารวมกันอย่างที่กล่าวอ้างกันนะฮะ แต่เซนเนี่ยเกิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ อย่างที่เคยอธิบายไว้นะครับในเรื่องเซนนะครับ กำเนิดของเซนก็คือกำเนิดที่ว่า ในพระสูตรดอกไม้ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้า แสดงธรรมโดยไม่พูดอะไรเลยนะเพียงยกดอกไม้ดอกหนึ่งขึ้นมาเท่านั้นเองนะดอกไม้ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโดยยกดอกไม้ขึ้นมาลูกดอกหนึ่งแล้วก็หมุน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  บางข้อมูลพูดไปอย่างนั้นนะ ซึ่ง พระสาวก พระสงฆ์สาวก ที่อยู่ในที่นั้นไม่มีใครทราบความหมาย ว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนธรรมโดยการยกดอกไม้โดยไม่พูดอะไรเลย แต่มี คนผู้หนึ่งที่เข้าใจความหมายของ บุปผาและดาวันดอกนี้ ก็คือ พระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะ รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าทรงยกดอกไม้คือทำไม ก็คือพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโดยไม่การไม่พูด อันนี้มีอธิบายไว้ในเรื่อง ดอกไม้ไม่จำนันนะเรื่องการไม่พูดดอกไม้ไม่จำนันของท่านเชนไคชิบายามะมีแปลเป็นไทยโดยพจนาจันทรสันติ ก็เป็นภาษาที่สวยงามมากนะครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมโดยไม่พูดเนี่ยเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะเทคนิคอย่างหนึ่งของการสอนธรรมแบบมหายาน สอนโดยการไม่พูดนะ สอนแสดงให้เห็นโดยไม่พูดนะเช่นยกดอกไม้ เช่นว่า มีเทคนิคหลายอย่างนะไม่อยากจะพูดตอนนี้นะรายละเอียดหลายอย่างเทคนิคซาเซนอะไรต่างๆ ทีนี้ พระมหากัสสปะ รู้แจ้งในคำสอนเรื่องนี้ว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนธรรม โดยการไม่พูดนะ ก็กลายเป็นหลักการของเซนนะ ขึ้นมานะว่า เซนนั้น เน้นในเรื่อง ตัวการตรัสรู้ ก็คือ ตัวประสบการณ์การตรัสรู้ไม่ใช่เรื่องทฤษฎีนะครับความคิดปรุงแต่งอ่านคัมภีร์ อย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์ทางปรัชญาเป็นห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนักวิชาการบ้านเรา ทั่วโลกก็แล้วแต่นะครับ เซนนั้นไม่ใช่การ เซนนั้นคือ การตรัสรู้ เซนหมายถึงการตรัสรู้เลยแหละนะครับในความหมายนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเต๋าเต๋าคืออะไรพูด อมพนำอยู่นั่นแหละไม่รู้ว่าคืออะไรแต่แท้ก็คือหนทางอะไรว่าไปนะครับแต่ว่าอันนั้นเรื่องของเต๋านะครับ อาจจะพูดความเวิ้งว้างว่างเปล่าอันนั้นเรื่องของเต๋านะไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะครับไม่เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ แต่ว่าเซนนั้นนะครับ สอนโดยไม่พูดไม่พูดก็คือว่า บางทีเราพูด น้ำท่วมทุ่ง ความรู้ความหัวเป็นความรู้ทางทฤษฎีซะมากกว่านะความคิดปรุงแต่งครับ รู้หมดคัมภีร์รู้ตำรารู้มีความรู้ทั้งห้องสมุดนะพูดเหมือนห้องสมุดเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัตินะครับ ไม่เกิดประสบการณ์การปฏิบัติก็ไม่เกิดการตรัสรู้ การตรัสรู้ไม่อยู่ที่คัมภีร์นะไม่อยู่ที่การพูดตามคัมภีร์นะแต่อยู่ที่การปฏิบัติแล้วเกิดผลการตรัสรู้ขึ้นมานะครับ เซนจึงเน้นที่ ตัวประสบการณ์นะครับ หลักการของเซนก็มี4ข้อหลักๆนะครับก็คือว่า 1 เน้นการถ่ายทอดนอกคัมภีร์นะครับ 2 พุ่งตรงเข้าสู่จิตนะ 3 ไม่ยึดติดตามตัวอักษรนะครับ 4 ก็คือว่า มองดูพุทธ มองอะไรนะมองเห็นพุทธวะ โดยการมองดูธรรมชาติของตน คือหลักการของเซน4อย่างนะครับ ก็คือว่า ต่อให้เราอ่านคัมภีร์มามากมายมหาศาลแค่ไหนจำพระไตรปิฎกได้หมด แต่ว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ใช่การตรัสรู้คัมภีร์ไม่ใช่การตรัสรู้ไม่ใช่ตัวการตรัสรู้ ดวงจันทร์ก็ไม่ใช่นิ้วที่ชี้ไปสู่ดวงจันทร์ไม่นิ้วที่ชี้ไปสู่ดวงจันทร์ก็ไม่ใช่ตัวการตรัสรู้ พระจันทร์ที่สะท้อนบนสายน้ำก็ไม่ใช่พระจันทร์ที่แท้จริงนะครับ พระจันทร์ที่แท้จริงอยู่บนฟ้านะครับ นั่นคือถ้านั่นคือตัวการตรัสรู้ สิ่งที่เป็นบอกว่า คัมภีร์บอกว่าคืออย่างนี้ก็คือเหมือน นิ้วที่ชี้ไปสู่ดวงจันทร์นะ ไอตัวนิ้วหรือคัมภีร์เนี่ยมันไม่ใช่ตัวการตรัสรู้ต่อให้เราจำได้ทุกตัวอักษร แต่ว่าถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่เกิดสภาวะการตรัสรู้ไม่ได้เข้าสู่บรรลุเป็นดวงจันทร์อะไร แห่งการตรัสรู้ เป็นประสบการณ์ของตัวเรา เซนเน้นการถ่ายทอดนอกคัมภีร์เน้นตัวประสบการณ์เป็นหลักนะครับ มีเทคนิคการทำสมาธิภาวนาเรียก ซาเซนอะไรเงี้ยก็คือทั้งนั่งสมาธิแบบเซน มีแบบ ตีด้วยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคแบบเซนนะไม่เกี่ยวกับพุทธสายอื่นนะครับ พระโพธิธรรมมาสอนธรรมที่จีนก็นั่งหันหน้าเข้าฝานั่งสมาธิหลายปีนะครับแล้วก็มาสอนนิกายเซนครับ การแบบเซนก็มีหลายอย่างครับเช่นโดยเฉพาะสมาธิ เรียกว่าซาเซนนะครับ แล้วก็มีปริศนาธรรมเรียกว่าโกอันโกอัน หรือปริศนาธรรม เป็นคำใบ้นะครับ ที่จะต้องตอบจากประสบการณ์ที่แท้จริงไม่ใช่ตอบจากความรู้เชิงสติปัญญานะครับ แล้วก็มีอิทธิพลหลายอย่างนะครับเช่นเรื่อง ที่เกิดจาก คำสอนเรื่องเซนนะครับเช่นเรื่องการจัดดอกไม้แบบเซนนะครับ การริน น้ำชาแบบเซนซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมของกลายเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่น การชงชา ทุกอย่างออกมาแนวความว่างสุญญตาหมดนะครับการชงชาการ จัดดอกไม้นะ ดอกไม้ไม่จำนันนะ กวีนิพนธ์แบบไฮกุอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามบรรทัด อธิบายถึงความหมายของประสบการณ์ทางธรรมครับ พาดว่าแบบไร้เดียงสาแบบเซนอะไรเงี้ย สวนเซนนะสวนดอกไม้สวนเป็นลายหินอะไรเงี้ยนะ สะท้อนถึง จักรวาลหรือสุญญตาอะไรเงี้ยนะครับ แบบเซน แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอิทธิพลจาก คำสอนของเซน ในทุกวันนี้ที่เด่นชัดที่สุดนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ Apple Macintosh หรือว่า iPhone ก็แล้วแต่นะ iPod iPad อะไรต่างๆ ซึ่ง ที่สตีฟ จ็อบส์นำมา แต่ไม่คิดว่าผมไม่คิดว่าสตีฟ จ็อบส์ปฏิบัติเซนนะอาจจะ เขาอาจจะเห็นแนวทางเห็นอะไรต่างๆเห็นรูปแบบเห็นอะไรก็แล้วแต่แต่นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบเรียบง่ายไร้เดียงสานะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ แบบ Apple นะครับ เรียบง่ายไร้เดียงสาแบบเซน อะไรอีก ก็คือ ประเด็นเรื่องพุทธเซนก็คือเรื่องกำเนิดของเซนต้องตอบให้ได้ว่ามันไม่ใช่การผสมผสานกันของลัทธิเดียรถีย์กับลัทธิพุทธอะไรแบบอะไรที่เขาว่าไม่ใช่นะครับ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ดั้งเดิม ส่วนมันพอมันแผ่ไปเมืองจีนญี่ปุ่นอะไรเขาจะไปปฏิบัติผิดปฏิบัติพลาดนั้นอีกเรื่องหนึ่งของเขาไม่เกี่ยวนะ คนละเรื่องเหมือนพุทธพราหมณ์ผีบ้านเราเต็มไปหมดนะ ตอนอยู่ศรีลังกาอาจจะเป็นพุทธแท้ๆแต่พอมาอยู่บ้านเราเป็นพุทธพราหมณ์ผีนั้นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ เราจะบอกว่าเถรวาทไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่นะเป็นเพราะเราไม่บริสุทธิ์เองนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ เราจะบอกว่ามหายานไม่บริสุทธิ์เพราะอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า อาจจะ หลังๆมาอาจจะ แล้วแต่สำนักนั่นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราตามสี่แยกก็มี เทวะเทพรูปเทวะอะไรเต็มไปหมดใช่ไหม ทีนี้ ประเด็นเรื่องนี้ก็คือเซนเรื่องเซนที่ต้องตอบให้ได้นะครับ เป็นประเด็นทางวิชาการ ถ้าใครจะสนใจก็ไปเขียนบทความว่าเซนไม่ได้อย่างนี้ ข้อกล่าวหาเซนคืออย่างนี้ว่า เซนคือเกิดจากพุทธกับเต๋ารวมกันกลายเป็นเซนอันนี้ไม่ถูกต้องเซนเกิดจากคำสอนของพระเจ้า โดยมีผู้รับคำสอนองค์แรกคือพระ มหากัสสปะนะครับ องค์ที่สองคือพระอานนท์3 4 5 6คือพระโพธิธรรม โพธิธรรมแล้วก็มาสู่เมืองจีน สู่เมืองจีนแล้วก็แผ่มาญี่ปุ่นอะไรต่างๆจนถึงโลกตะวันตกทุกวันนี้ครับนี่คือกำเนิดของเซนครับเกิดจากพระสูตรดอกไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนะครับ นี่คือประเด็นทางวิชาการ อะไรเป็นสิ่งที่เราต้องตอบให้ได้นะครับ ส่วนนิกายอื่น อาจจะไม่ต้อง คงไม่มีอะไรรายละเอียดอะไรมากนักนะครับ นิกายที่ผมยังไม่สอนก็คือ ของพุทธันตะต่ำ นิกาย ชินง่อนของญี่ปุ่น แต่จะมีบางนิกายที่ ไม่รู้ปฏิบัติกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเลยไม่ตอนนั้นไม่ได้ค้นมาเลยไม่ได้สอน ข้อมูลก็ไม่ค่อยจะมีตอน10 กว่าปีที่แล้วไม่เห็นไม่ค่อยเห็นหนังสือไม่ค่อยเห็น ก็เลยไม่ค่อยได้ไม่ได้นำมาสอนนะครับ ก็ คลิปนี้กับคลิปที่แล้วก็2คลิปที่เป็นคล้ายเป็นบทสรุปเป็นคำตอบที่เราจะต้องตอบให้ได้ในการ เข้าใจมหายานที่แท้จริงนะครับ แค่นี้ก็เป็นบุญกุศลมหาศาลแล้วจะนำไปสู่นำหนทางนำพาเราไปสู่หนทางแห่งการตรัสรู้ในอนาคตต่อไป เป็นปัญญาของพระพุทธเจ้านะครับ ขออุทิศบุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้หลุดพ้นจากอบายภูมิ <coughs> มีดวงตาแห่งธรรมได้เป็นพระพุทธเจ้านะครับ ชังสุริมสุปรุมเชมเกปานามเจจุเจเกวาญปะมิปายังกุเนกุรุปวาโส จบเพียงเท่านี้นะครับ